พระเอกรับเชิญอีกหนึ่งท่านครับ พบกับพระเอกรับเชิญ ทุ่งสีทอง รุ่งสีทองครับ สวมบทบาทโดยนั้นติดตามชมครับในท้องเรื่อง คำสาปประกาศสิทธิ์
เมื่อถึงเวลา วาระ เมื่อวันพระ มาถึง
ครับพบกับพระเอกรับเชิญนะครับ
หวนคนึงคิดถึงนางสุดอ้างว้างเดียวดาย อรัญญา คนดีไม่น่าทำพี่ เสียได้ ใจก็รัก สุดหวง เปรียบเหมือนดวงหรือไทย สุดจากห้ามใจ หากต้องไกลไม่เจอกัน เป็นนารี ที่รัก อยากประจักษ์ เธอนั้น จำต้องอยู่เป็นคู่กัน หอมจอมควัน เธอหลับนอน
ครับจากนี้พบกับพระเอกรับเชิญอีกหนึ่งท่านครับ
อะไรเนี่ย นี่เข้ามาได้ยังไง
อรัญญา
แล้วหายได้ยังไง
ทำไมกันเล่า ขอบคุณนะครับแป๊ะเอียนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มี พวงมาลัยและรางวัลน้ำใจมอบให้กับพระเอกรับเชิญครับรุ่งสีทองครับขอบคุณอย่างสูงเลยแล้วพระเอกรับเชิญเทพบัญชาครับของหมวดสองก็เดินทางมาแล้วนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อดใจรอสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณคุณลำพานะครับ ขอบคุณอาจารย์นวลนะครับ แฟนคลับของพี่หนุ่มเทพบัญชานะครับ
กลับมาได้ยังไงแล้วหายได้ยังไง
ที่จริงอ่ะฉันก็ยังไม่หายหรอก แต่เธอสาปเอาไว้ พอถึงวันพระนั้น ฉันก็ต้องกลับกลายร่าง แต่จะให้ฉันทิ้งเธอไปนะ ฉันคงทำไม่ได้ ทำไมใจร้ายจัง
ใจร้ายจังเหรอถามตัวเองก่อนไหมว่าใครใจร้ายกว่าใครกันแน่ ทำอะไรลงไปรู้ตัวหรือเปล่า
ฉันน่ะมีความจำเป็น คือหน้าที่และภารกิจ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้านั้น ฝังอยู่ในใจ มันก็คืออรัญญาเพียงผู้เดียว จะให้ขอโทษสักร้อยครั้งพันครั้ง จงอภัยข้าพเจ้าเถอะนะ
ไม่ต้องมาแตะ ใจอ่อนง่ายๆหรอกนะ แหม สาบให้ข้อไม่ยังกลับมาหล่ออีก
สักวันหนึ่ง ฉันก็เป็นคนธรรมดาได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงหรอก เดี๋ยวฉันต้องกลับกลายร่างอีก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ทำไม
ขอให้ฉันได้มีเวลาได้อยู่กับเธอ ในสภาพที่มันดีๆหน่อย คงจะไม่รังเกียจกันนะ
ก็อยากจะรังเกียจหรอกนะ รักเอ่ยน้องเองยังเฝ้าเฉลียว
รักเอ่ยรักเดียวที่พี่ไฟปอง
พี่ต้องคอยเฝ้าอ่อนถนอมใจน้อง
ไม่ให้คุณข้องมองใจ
เห็นนกน้องบอกว่ามา
พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา
เห็นปูน้องบอกว่าปลา
พี่ก็ว่าปานั่นปาดวงใจ
แม่นี้ได้ปรารถนา
จะเสาะจะหาให้ทันทันใด
ไม่ทำให้ขัดเคืองใจ
ไม่ขัดดวงใจเคืองเลยเชียว
พี่อายแม่รักน้องเหมือนสัญญา
สัญญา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 
จะรักน้องแน่อุรารักเดียว
รักเดียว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 
หญิงใดไม่ปองข้องเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่ข้องเลย
คำสัญญาที่ให้แน่ใจแล้วเหลือ
พี่จะยึดถือไม่ลืมเลือนเลย
หน่อยนานไปแล้วจะทำเฉยเม
เจ้าเอ๋ยเชื่อเถิดนะดวงใจ
ย
อรัญญา วันนี้ เป็นวันที่ข้านั้นน่ะ อยากจะมาขอโทษและล้างผิดทุกอย่าง คงเป็นเพราะเวรกรรมของพี่เอง ที่ข้าน่ะ จะต้องมาเป็นคนพิกลพิการโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็เอาเถิด ไหนๆวันนี้ ข้าพเจ้านั้นก็ได้มาขอโทษ และขอล้างผิดทุกอย่าง ขอให้อรัญญานั้น จงอยู่กับข้าพเจ้าสักคืนหนึ่งคืนนี้ แล้ว ที่หลังเรื่องอื่นเราค่อยว่ากันนะ
พี่ดอกรัก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา หนึ่งมันด้วยอารมณ์โกรธของอรัญญาเอง และสองพี่ผิดคำสัญญากับอรัญญา แต่ณเวลานี้ อรัญญาจะคิดว่าอรัญญาให้อภัยพี่แล้ว แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคำสาปของอรัญญาพี่พบเจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว พี่ดอกรักสัญญาได้ไหมว่าอย่าทิ้งอรัญญาเป็นเด็ดขาด
ข้าพเจ้าสัญญา อรัญญา ข้ามีเวลาไม่มากนะ หากว่า พระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ ข้าก็ต้องกลับกายร่าง มาเป็นคนพิกลพิการ ข้าไม่อยากให้เจ้าเห็นข้าในสภาพนั้น ขอให้ข้าน่ะได้นอนที่นี่สักคืนหนึ่ง
ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว วันนี้ก็ดึกแล้วพักผ่อนเถอะนะและเช้าเราค่อยแยกจากกัน
จ้ะ
พอรุ่งแจ้ง แสงสว่าง เราคงต้องห่างกันไกล พี่จะเก็บ เธอไว้ อยู่ ในใจ เสมอ สักวันหนึ่ง จะกลับมาอยู่ ขอเป็นคู่ ของเธอ
พี่ลาก่อน อรัญญา พี่ลาก่อน
พี่ดอกรักพี่ดอกรักอย่าเพิ่งไปอย่าทิ้งอรัญญาไปรอก่อน